สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Mintra Channel นะคะมื้อนี้เปิ้นก็จะพาเด็กน้อย ไปย่างเล่นนะจ๊ะพี่น้องมื้อนี้แดดออกนะคะ แดดดีมากเลยมื้อนี้บ่ได้ใส่ฮอดเสื้อแขนยาวพี่น้อง ไปกันเลยจ้า อุ๊ยฮ้อนฮ้อนพี่น้อง แดดฮ้อนอย่างคักเลยมื้อนี้แม่นบ่น้องเบล วันนี้เรากำลังเดินรอบหมู่บ้านนะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินรอบหมู่บ้าน เขากำลังจะพาเด็กน้อยไปสนามเด็กเล่นนะคะ เดี๋ยวแม่เปิ้ลขออนุญาตตัดคลิปปุ๊บไปที่ อ่า สนามเด็กเล่นเลยจะจับพี่น้องไปกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเปิ้ลก็ถึงสนามเด็กเล่นแล้วนะคะสวนสาธารณะนะคะ ตอนนี้กำลังเดินไปจ้า ย่างเอาพี่น้อง ตากแดดหน้าดำหน้ากำเบิดแล้ว กำลังเดินไปนะคะ อันนี้บ่รู้ว่าเขาสิสร้างอิหยัง แต่กี้มันเป็นสระน้ำ แต่กี้หม้องนี้มันเป็นสระน้ำ โอ้โฮ ผู้สาว ฝรั่งนอนอาบแดด ค่ะพ่อโต้ยมีฮอดหมวกเทิงทาครีมกันแดด
Yeah, they're doing water for that.
อันพี่น้อง ตากแดดเทิงหน้าดำหน้ากำ แล้วเมืองเขาเทิงนอนอาบแดด <laughs> เขาก็พองอาบแดด โตใส่เทิงหมวกเทิงทาครีมกันแดดพี่น้องเบิ่งแหน่ แดดกำลังร้อน อุ๊ย เขากำลังเฮ็ด park ใหม่ด้วยนี่แม่ เราบ่ต้องไปย่างเล่นไกลเลย เบล ทางนั้นมันหม้องจักรยานเด้อนั่น เขาขี่จักรยานตำเด้อนั่นน่ะ
Dinosaurs!
Where we go?
I don't know, should we go for a walk in the woods?
Hmm.
Oh.
No, oh, it's park.
You go with Om. I just stay there with Annabelle.
Where?
Yeah. I can.
ไอ้อย่างแมวมันไม่อยากกินเลย
Yeah.
You want to sit down somewhere?
Yeah.
Sit over there in the grass.
Sure.
There's nothing down there, it's just Car park. I mean, you can sit on the grass over there if you want.
Why them have big uh lorry, yeah? It's big lorry or not? Or what them doing? Them build something more, yeah?
They're building a new building, I think.
Yeah, I think they're building something now as well. Like maybe a big cafe or something.
God, they're doing a lot.
Get rid of the little rubbish bin that they had before.
Or big cafe. Okay.
Just gets you thinking, see how this bloody kind of like now, do you know what I mean? <laughs>
Once, once, Annabelle, once that is finished, let's go over there.
เขากำลังสร้างไอ้นี่ใหม่พี่น้อง
We should have brought the football.
สนามเด็กเล่น ฉันจะต้องไม่ต้องไปเดินไกลบ่ต้องขับรถไปไกล พาเด็กน้อยไปเล่นพี่น้อง ที่นี่เราก็มี
Oh, Belsey, see, just come to walk.
Darling, there them make swimming pool, yeah?
Yeah, it's not really a swimming pool. It's like, you remember that thing in Maldon where they have water come up?
But that's
อ๋ออ๋อโอเค
You know, where they have little holes in the ground and water come up.
อ่าอ่า อ่าอ่าน้ำพุ เขา สิเฮ็ดน้ำพุขึ้นมา
People run through it. Like where we took them when me and Tim and Karen's they had one, remember?
อือฮึ
But that was in like the winter and the water didn't go in. But it did, but it was freezing cold.
โอ้ยลูกสาวหล่า <laughs> ดัก โอ้ยชี เดียดดัก
Do you want to sit down?
อ่ะฮะ
Come on. Down.
น้องเบลก็ไปเล่นเปียงลูกนะนะในภาคนะ
มันปิด
เอาบอสนะนะภาคเด็กหน่อยนะ
จักว่า
วิวงามบ่พี่น้อง ดูสิฝรั่งเขานั่งอาบแดดตากแดด คนไทยนี่ย่านดำ <laughs> เอาหมวกมาให้แม่เนี่ยลูก คือหน้าบูดแท้หือพามาแล้วคือหน้าบูดแท้
ไปค่ะ
อยากไปภาคน้องเบลก็ไปเล่นเปียง แต่อันนั้นเขาปิด
ไม่เอาไปเลย
อันนั้นเขาปิด
ไม่
Park.
Oh, the court.
Yeah, they're just going to attract older ones so they can go jump in the park. And they can
เอ้าได้อิหยัง ได้ไม้สาว เอ้าต่อยอิหยังนั่นเอ้า
Like my age, or, or even older, like fifteen, sixteen. That's
อือ อยู่ไอ้อยู่หม้องนี้เขากำลังแบบพัฒนาให้มีหม้องให้เด็กน้อยเล่นพี่น้อง บ่ต้องไปพาเด็กน้อยไปเล่นไกล หม้องนี้ก็ย่างเข้าป่าพี่น้อง เห็นบ่ป่าเดี๋ยวซูมให้ออก ป่าเขาแปลนอยู่พี่น้องย่าง บรรยากาศดีพี่น้อง แดดดีคักแดดแรงคักพี่น้องเอ้ยหน้าไหม้เบิดแล้ว ครีมก็เอาบ่อยู่แล้ว แล้วเบิ่งเขาอั่น แล้วเบิ่งเขานั่งอาบแดดเจ้าของยังใส่ฮอดหมวกก็ยังดำอยู่พี่น้อง อันนี้ อันนี้เขาสิเฮ็ดน้ำพุ น้ำพุแล้วหม้องหั้นก็จะเป็นอั่น มันบังต้นไม้หม้องหั้นก็จะเป็นหม้องแบบ บ้านลิงบ้านหยังซี้นะพี่น้องให้เด็กน้อยโหน หม้องนี้ก็จะเป็นพวกตีกอล์ฟตีหยัง ถ้าถัดไปพู้นอีกก็จะเป็นหม้องสนามกอล์ฟใหญ่แล้วก็สิมีร้าน coffee นะคะ แล้วต่อหม้องหั้นเขากำลังก่อสร้างขึ้นมาอีก อันนี้แม่เปิ้ลให้ดูวิวรอบๆนะคะ เป็นจั่งใดพี่น้อง เป็นตามาอยู่บ้านเมืองเขาบ่ วัคซีนก็กำลังแจกเบิดแล้วเด้อจ้าพี่น้อง แม่เปิ้ลก็ได้วันที่สิบสามเดือนนี้นะคะ เดือนมิถุนา โอ้ยเหม็นยาสูบ
You know there's stuff.
บ่ได้เอาสาดมาพี่น้อง
Look, look behind you. They're swinging on this yellow stuff. You know the triangle.
เบิ่งแม่เปิ้ลหน้าดำคัก
Now, Dad, when you was there, probably like a teen or like my
ร้อนแดด <laughs>
not gonna be hot.
แล้วเมืองฝรั่งเขานั่งอาบแดด
I don't even know if I'll be that
นอนอาบแดด
Europe.
ค่ะพ่อตุ้ยมี ฮอดหมวก
So I don't think it is. I think that
มีฮอดครีมกันแดด
maybe
What would you do?
somewhere you
เธอได้อะไรอ่ะ
smoke cigarette.
In the woods.
ดูสิ เบลเธอ
Where do you even get the cigarette from? I thought you had to like show your I D. Really? They sell shop?
อืมบรรยากาศพี่น้อง It feel very good, but I can smoke I can smell smoking.
Yeah, you'll get that when it's over. You should go for a nice walk in the woods, Minty.
You want to walk?
Yeah, go in the woods is nice, isn't it? It's nice and cool. There's things to look at. You can pick some garlic plant, something. Don't want to.
ขี้คร้าน Lazy.
In that way, sit here and smoke it.
You can walk with Om นะ I can stay here with Annabelle and you take telephone.
So, I'll, I'll do it if we all do it, you know. And Annabelle won't be sitting there hitting a tree with a stick for ten hours, will she? Like a monkey.
Don't look at it as exercise, Minty. Look at it as
More exercise.
relaxation. Just think sabai, Minty. Don't think, oh, how far is it?
น้องเบลไปย่างบ่อืม It too far นะ When you walk, you just walk too far. It just lazy.
That is not far. We walked like further than that. We walked about like five or no, not even five. It's like six to seven miles or something.
If you want to just walk with that arm, just take them go, darling.
No, I'd like us all to go.
Annabelle and me not want.
Annabelle's just doing what you do. If we told her, she'd come.
Yes, you would, Annabelle. Don't even lie.
ไปไปเล่นน้องเบล ไปเล่น park small ก็ได้
Go on, go on.
Small park นะ โอ้กูเหม็นยาสูบ
She's better with the tattoo than me.
ผู้ใดสูบยานะกินมาทั้งนี้
Bro, if you're that bored, just go baby.
ระวังมันถืกหัวอายนะ
It's like a spastic girl.
เนื่องจากเป็นเด็กกลัวป่าทำให้ผู้ต้องหาโมโห อาจดุด่าทำร้ายน้องชมพู่อย่างพลั้งเผลอ ผลการตรวจพิสูจน์ของแพทย์นิติเวชเนื่องจากว่าน้องชมพู่ยังไม่เสียชีวิต สอดรับกับการตรวจพิสูจน์ที่พบว่าน้องชมพู่มีรอยช้ำที่ฝ่าเท้า น่าจะเกิดจากการเดินเท้าเป็นระยะทางไกล จึงเป็นไปได้มากกว่าว่าน้องชมพู่ฟื้นจากการสลบ แล้วพยายามจะเดินหลงเข้าไปในป่า ด้วยสภาพที่ขาดน้ำขาดอาหารจนอ่อนแรง สอดรับกับผลพิสูจน์ของนิติเวชที่ว่าเสียชีวิตเพราะว่าขาดน้ำและอาหาร ส่วนหนึ่งที่คดีนี้นะคะ รวบรวมพยานหลักฐานเป็นเวลานานกว่าที่จะออกหมายจับผู้ต้องหาได้ เนื่องจากว่าต้องใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ชั้นสูง เพื่อตรวจสอบพิสูจน์หาหลักฐานชิ้นสำคัญ ผลการเก็บพยานหลักฐานภายในรถของลุง
Both
ปาได้เวลากลับบ้านแล้วจะหกโมงแลงแล้ว
Oh, yeah, if Annabelle's tired, we'll carry her, but she hasn't really made her run around as much. Oh, yeah.
ก้อนอีหยังน่ะ
หิน
ก้อนขี้
ก้อนหิน
มาแม่ เธอมา What you say? Come on. มันค่ำแล้ว มาเล่นแล้ว
Different. They talk different.
Park different ไหน ไป park ไหน
Really.
เขากำลังทำน้ำพุ ตอนนี้กำลังกลับบ้านพี่น้อง กลับบ้านก่อนเด้อ เบลเอ้ยเบลแม่บ้านเฮาเจอ เบลเอ้ยเบลแม่บ้านเฮาเจอ
Hmm.
ไป
By Woody.
ไปยัง ไม่อยากกลับบ้าน ไป อันนี้ก็เป็นรสไอศครีมนะคะ เอ้ยน้ำอีหยังนะสีแดงๆนะ น้ำปั่นนะ
Strawberry.
อันสี green เด
Lime.
เอาบ่
And
เอาเลขก็ไปเอา ออมเอาดิ่งบ่ เฮ้ยแม่บ่มี card นะเพิ่นจ่าย card นะ
No,
อีแม่บ่ได้เอามา
Mm.
เดี๋ยวอีแม่ถามเพิ่นก่อน Hello, can my daughter have the last one drink? Yes, please. มาเอาเร็ว Thank you. แก้วละร้อยห้าสิบ <laughs> แก้วละร้อยห้าสิบ แต่เอามาโชว์ดูแก้วละร้อยห้าสิบทุกคน Is three pound.
คือแพงแท้แก้วเดียวแก้วละร้อยห้าสิบ <laughs> มึงนะ พี่น้อง ขายเอารวยตัวนี้แหม ไอติมนำรถจั่งซี้แพงๆเนี่ยพี่น้อง มาสิเธอ เอามาแม่ดูดนำแหน่ ไปแม่ซิม
มันเผ็ดอันนี้น้ำเด็ด
เออ เอามาแม่ดูดซื่อๆอืมเย็นแข้ววิวงามบ่พี่น้องโอ้พู้นน่ะมึงต้นไม้ ต้นไม้สูงคักไปพี่น้องกลับบ้านกัน ตอนนี้เรากำลังกลับบ้านกันนะคะ กำลังเมียบ้านพี่น้อง อือหือ อะดูดจวบจวบเลยเหรอ หือ ไปค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะ แม่เปิ้ลก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย น้องเบล บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
Whatever it's called.